สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 667 คู่มั่นของเคอเอ๋อและลี่เฟย ผู้ต้องสงสัยว่าจะเป็นจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดงั้นหรือ จักรพรรดิกลับชาติมาเกิดมหาบุรุษผู้ที่แข็งแกร่งและทรงพลังที่สุด ผู้ที่ยืนอยู่ณจุดสูงสุดของทวีปเมคาล่องเมื่อ 20,000 ปีที่แล้ว นอกจากจะเป็นยอดฝีมือไร้เทียมทานยังเป็นผู้หลอมโอสถที่บรรลุขอบเขตอัศจรรย์ จนถึงบัดนี้นางยังไม่เคยได้ยินว่ามีผู้หลอมโอสถคนใดในแดนดินที่สามารถก้าวข้ามขอบเขตผู้หลอมโอสถระดับหนึ่งและเข้าสู่ขอบเขตของผู้หลอมโอสถระดับกึ่งราชวงศ์ได้สำเร็จมาก่อน ไม่ต้องกล่าวถึงผู้หลอมโอสถระดับราชวงศ์ด้วยซ้ำและจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดที่ดำรงอยู่เมื่อ 20,000 ปีที่แล้วก็เป็นผู้หลอมโอสถระดับราชวงศ์ เรียกว่าในยุคนั้นตัวตนของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดเป็นตัวแทนของคำแข็งแกร่งมีพลังอำนาจถึงขั้นชี้ลมสั่งฝนเพียงคำเดียวก็ก่อให้เกิดมรสุมโลหิตไร้ผู้ใดโดดเด่นเสมอเหมือน จักรพรรดิโยล่วงรู้เรื่องราวทั้งหมดดี นอกจากนี้นางยังรู้อีกด้วยว่าจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดณบ่มเพาะสุดยอดเคล็ดวิชาหนึ่งเดียวในใต้หล้าที่ฉีกกฎเกณฑ์แห่งความตายอันเรียกว่ากลับชาติสามวัตตะเมื่อผู้ฝึกผ่านการกลับชาติจนมาใช้ชีวิตที่สามได้แล้วก็จะบรรลุขั้นสุดยอดของเคล็ดวิชาดังกล่าว หลังจากที่วันเวลาล่วงเลยผ่านมา 20,000 ปีบัดนี้ถึงเวลาที่จักรพรรดิกลับชาติมาเกิดจะหวนกลับมาอีกครั้ง จากบันทึกที่จักรพรรดิหานปิงกล่าวไว้ตอนนั้นก่อนที่ตัวนางจะตายตก นางได้ส่งต่อเคล็ดวิชากระบี่เทพหมันของนางให้แก่จักรพรรดิกลับชาติมาเกิดเพียงผู้เดียวเท่านั้นนอกจากนั้นแล้วก็คงเหลือแต่สุสานสืบทอดมรดกที่จักรพรรดิหานปิงเหลือทิ้งไว้เท่านั้น ต่อมาบรรพชนของหุบเขาเยือกจักได้รับสืบทอดมรดกนั่นไปเช่นนั้นกล่าวได้ว่านอกจากตัวจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดกับคนของหุบเขายะเยือกแล้วไม่มีผู้ใดล่วงรู้เคล็ดวิชากระบี่เทพหมันอีก และในหุบเขายะเยือกของเราเคล็ดวิชาฉบับสมบูรณ์ก็เพียงถ่ายทอดกันแต่ในบรรดาเจ้าหุบเขาจากรุ่นสู่รุ่นเท่านั้นเป็นไปมิได้ที่จะส่งมอบให้คนอื่น เช่นนั้นแล้วการที่เคอเอ๋อสามารถใช้วิชากระบี่เทพหมันได้นางสมควรได้รับมันมาจากจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดแค่คนเดียวเท่านั้นหรือกล่าวให้ชัดว่าต้องเป็นตัวจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดที่มาเกิดใหม่ในชีวิตที่สาม จากที่เคอเอ๋อกล่าววิชากระบี่นี้นางได้รับถ่ายทอดมาจากคู่มั่น เพียงห้วงเวลาแค่พริบตาจักรพดิตโยหานก็ครุ่นคิดเรื่องราวนับร้อย8,009และนางก็ได้ข้อสรุปอันกระจ่าง คู่มั่นของเคอเอ๋อต้องเป็นจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดที่หวนกลับมาใช้ชีวิตที่สามเป็นแน่ เขาอยู่ที่ใด จักรพรรดิโยถึงกับมองถามชวีหลงด้วยสายตาร้อนแรงยังกล่าวถามออกมาด้วยน้ำเสียงร้อนรนไม่สงบเยือกเย็นเหมือนอย่างที่เคยเป็น ช่วยไม่ได้ตอนนี้จะให้นางสงบอยู่ได้อย่างไรไหว ถึงแม้ว่าจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดที่หวนกลับมาใช้ชีวิตที่3ยังไม่เติบโตเต็มที่แต่สำหรับนางแล้วอีกฝ่ายคือมหาสมบัติล้ำค่าที่ไม่มีสิ่งใดในใต้หล้าเทียบเทียมได้ เพราะอีกฝ่ายไม่ใช่แค่ผู้หลอมโอสถระดับราชวงศ์เท่านั้นแต่อีกฝ่ายยังเป็นยอดฝีมือไร้เทียมทานอีกด้วย ลำพังแค่ชาติภพแรกของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดอีกฝ่ายก็เป็นยอดฝีมือไร้ผู้ต้านแล้วเรียกว่าในทวีปเมคาล่องแห่งนี้ไร้ผู้ใดหาญกล้าต่อกรกับอีกฝ่ายแน่นอนว่าในช่วงชีวิตที่สองหากไร้ใดผิดพลาดอีกฝ่ายจะต้องกลายเป็นจักรพรรดิได้อีกครั้งเช่นกัน ไม่เพียงเท่านั้นยังมีแนวโน้มว่าอีกฝ่ายจะเก่งกล้าสามารถเหนือกว่าชีวิตแรกเสียอีก และหลังจากช่วงชีวิตที่สองใกล้จะจบลงอีกฝ่ายสมควรต้องเตรียมสิ่งของและมรดกเอาไว้เพื่อให้ตัวเองในช่วงชีวิตที่3ใช้แน่นอน ในบรรดาสิ่งของเหล่านั้นเกรงว่าต้องมีมากมายหลายสิ่งที่ทำให้นางอิจฉาและใฝ่ฝันว่าจะได้มาชั่วชีวิตแน่แท้ ด้วยเหตุนี้จักรพรรดิโยหานจึงกระตือรือร้นที่จะหาตัวจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดที่กำลังหวนกลับมาใช้ชีวิตในชาติที่3ให้พบให้จงได้เพื่อที่นางจะได้บีบคั้นบังคับให้อีกฝ่ายส่งมอบแหวนมิติที่เก็บมหาสมบัติที่เตรียมเอาไว้กระทั่งยังจะบีบบังคับให้อีกฝ่ายสาบานตนกับทันสวรรค์ว่าจะภักดีรับใช้นางดั่งข้าทาสบริวาร มีผู้หลอมโอสถระดับราชวงศ์เป็นทาสรับใช้ เพียงแค่คิดใจของจักรพรรดิโยหานก็ล่องลอยไปไกลสุดฟ้าแล้ว ตอนนี้เข้าอยู่ในเมืองหมอกซ่อนเร้นกับศิษย์น้องลี่เฟยและศิษย์น้องเคอเอ๋อ ชวีหลงกล่าวตอบ เมืองหมอกซ่อนเร้นงั้นหรอ จักรพรรดิโยหานพยักหน้าครู่ต่อมาไม่ทราบนางเคลื่อนไหวอย่างไรหากแต่ร่างของนางพลันอันตรธานหายไปจากจุดที่ยืนอยู่โดยที่ชวีหลงก็ไม่อาจจับได้แม้แต่ร่องรอยอันใดทำให้ชวีหลงถึงกับยื่นอึ้งไปพักใหญ่ ท่านอาจารย์ถึงกับไปลงมือด้วยตัวเอง ดูเหมือนว่าต้วนหลิงเทียนคนนั้นจะมีบางสิ่งที่ทำให้ท่านอาจารย์สนใจอย่างยิ่งแล้วจริงๆชวีหลงกล่าวพึมพำถึงแม้ก่อนหน้านี้นางจะสงสัยอยู่บ้างแต่มาวันนี้นับว่าการกระทำของอาจารย์ได้ยืนยันให้นางทราบชัดเจนแล้ว ในขณะที่ชวีหลงกำลังจมจ่อมอยู่ในความคิดว่าอาจารย์คิดทำอะไรนั้นด้านจักรพรรดิโยหานก็มุ่งหน้าสู่เมืองหมอกซ่อนเร้นเต็มกำลัง และด้วยความเร็วอันเหนือชั้นเพียงเวลาแค่ไม่กี่อึดใจร่างจักรพรรดิโยก็บรรลุถึงน่านฟ้าเมืองหมอกซ่อนเร้น อนิจจาการเดินทางมาครั้งนี้ของนางถูกลิขิตให้ล้มเหลว เพราะไม่ว่าจะเป็นต้นหลิงเทียนเคอเอ๋อหรือลี่เฟยตอนนี้ไม่ได้อยู่ในเมืองหมอกซ่อนเร้นสืบไป ไม่เพียงแต่ไม่ได้อยู่ในเมืองหมอกซ่อนเร้นเท่านั้นทั้งสามกลับเดินทางไปอยู่ในป่าลึกห่างไกลจากเมืองหมอกซ่อนเร้นมากมายนัก อย่างไรก็ตามจักรพรรดิยุทธหวานก็ไม่ถึงกับไม่รับทราบอะไรเพียงนางมาถึงเกาะหมอกซ่อนเร้นได้ไม่นาน นางก็ได้รับทราบวีรกรรมของต้วนหลิงเทียนทันทีทำลายตันเถียนของศิษย์เกาะในไปสองคนงั้นหรือสมแล้วที่เป็นจักรพรรดิกลับชาติมาเกิด ที่หวนมาใช้ชีวิตที่สามแม้ยังมิเติบโตเต็มที่กลับเริ่มมีชื่อเสียงแล้ว จักรพรรดิโยหานกล่าวรำพันเสียงเบา และจากบทสนทนาที่หนาหูในเมืองหมอกซ่อนเร้นจักรพรรดิโยหานที่ตามหาต้วนหลิงเทียนเคอเอ๋อและลี่เฟยก็ได้รับทราบว่าทั้งสามออกจากเมืองหมอกซ่อนเร้นไปแล้ว นางจึงไม่ได้ตามหาทั้งสาม สืบต่อ ถึงแม้ว่าเกาะหมอกเร้นลับจะไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายหากคิดจะหาคนแค่สาม คน จักรพรรดิโยหานได้แต่หอบหิ้วความผิดหวังกลับคฤหาสน์ที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเกาะที่ทางเจ้าภาพอย่างเกาะหมอกเร้นลับได้ตระเตรียมไว้ให้ หลังจากกลับมาถึงจักรพรรดิโยหานก็ไปหาชวีหลงทันทีเล่าทุกสิ่งที่เจ้าล่วงรู้เกี่ยวกับคู่มั่นของลี่เฟยและเคอเอ๋อมาให้ข้าฟัง เมื่อเห็นว่าจักรพรรดิโยหานกลับมาเพียงคนเดียวทั้งสีหน้าไม่ค่อยจะสู้ดีนักชวีหลงย่อมรับทราบได้ทันทีว่านางอารมณ์เสียเพราะหาคนไม่พบจึงไม่กล้าชักช้าอะไรเร่งกล่าวล่าทุกสิ่งอย่างที่รับทราบออกไปทันที เช่นนั้นกล่าวได้ว่าเขาติดตามจักรพรรดิหรือจักรพรรดิปีศาจสักคนมายังเกาะหมอกเร้นลับแห่งนี้งั้นสินะ ในลูกตาของจักรพรรดิโยพลันมีประกายเย็นหนึ่งเรืองวูบขึ้นมากล่าวพึมพำออกมากับตัวเบาๆสมควรเป็นเช่นนั้น ชวีหลงพยักหน้า ต้วนหลิงเทียน จักรพรรดิโยหานกล่าวทวนนามออกมาประกายเย็นเยือกในแววตายิ่งมายิ่งเจิดจ้าเผยความลี้ลับ ต้วนหลิงเทียนชีวิตที่สามของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดงั้นหรือ จักรพรรดิโยมั่นใจนักณส่วนตะวันออกของเกาะหมอกเร้นลับ ภายในหุบเขาอันงดงามแห่งหนึ่งแว่วดังเสียงครางกระเสารันจวนจิตดังออกมาอย่างต่อเนื่อง เสียงกระเสาแฝงความรันจวนใจนี้ต้องบอกเลยว่าหากผู้ที่มีนิสัยเขินอายผ่านมาเกรงว่าคงต้องหน้าแดงเป็นแน่แท้ เป็นชายหนุ่มในร่างกำยำแข็งแกร่งไร้อาภรณ์คนหนึ่งกำลังโยกเอวบทขยี้รุณีรูปร่างสมส่วนยวนใจอย่างแข็งขันกระฉับกระเฉง ดารุณีรูปร่างเฉิดฉันดังกล่าวกำลังก้งโค้งลงไปเบื้องหน้าสองมือยันไว้กับก้อนศิลาก้อนหนึ่ง ส่วนร่างชายหนุ่มก็กระแทกกระท้านสอดทะลวงนางจากด้านหลังอย่างฉับไวปานกำลังควบขี่อาชาใน เสียงกระเสาครางครวญไปด้วยความรันจวนนั้นที่แท้กลับดังลั่นมาจากปากสตรีนางนี้ ไม่ทราบว่าเวลามันผันผ่านไปเนิ่นนานกี่มากน้อยหากแต่บัดนี้ชายหนุ่มยิ่งมายิ่งยกย้ายสอดกระแทก็เร็วขึ้นทุกทีสุดท้ายมันก็ครางต่ำออกมาราวสัตว์ป่าร่างกระแทกลงไปยังบั้นท้ายสตรีดังกล่าวอย่างแรงเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะแช่ค้างไว้เพื่อปลดปล่อยมวลอารมณ์สุดท้ายไม่นานที่เคยแข็งแกร่งก็เริ่มอ่อนตัวคนก็ค่อยๆสงบอารมณ์ดุร้ายลงตามไป ส่วนสตรีนางนั้นก่อนหน้านี้ที่เคยร้องครางเสียงหลงด้วยความสุขสมมิคาดยามนี้กลับทิ้งตัวพาดก้อนศิลาเบื้องหน้าไม่ขยับเขยื้อนไหวติงราวสุนัขตายและเมื่อมองให้ชัดพบว่าคนถึงกับขาดใจตกตายไปเสียแล้วที่แท้นางกลับไม่อาจรับกระบวนช่วงสุดท้ายของมันไหว เมื่อเห็นว่าดารุณีรูปร่างหมดจดเฉิดฉันเบื้องหน้าแน่นิ่งไปชายหนุ่มเพียงเหลือบมองอย่างเฉยชาถอนความเป็นชายจากร่างไร้ชีวิตก่อนที่จะสะบัดมือคราหนึ่งปรากฏชุดคลุมขึ้นกลางอากาศมือขวาจับสะบัดคราเดียวก็สวมใส่ลงไปอย่างลวกๆหืม ทันใดนั้นเองคล้ายชายหนุ่มตระหนักได้ถึงความเปลี่ยนแปลงบางประการบริเวณทางเข้าหุบเขา ศิษย์พี่เฉิน ตอนนี้เองเสียงสองเสียงอันคุ้นหูก็ดังขึ้นจากภายนอกหุบเขา ฟุบ ชายหนุ่มที่ได้ยินเสียงเรียกหาอันคุ้นหูก็วุบร่างมาดั่งสายลมปราดเดียวก็บรรลุถึงหน้าหุบเขา เป็นพวกเจ้าเองเหรอ หลังจากออกมาจากหุบเขาชายหนุ่มก็หยุดเหินลอยร่างกลางอากาศก้มลงมองไปยังร่างชายวัยกลางคนทั้งสองค่อยถามด้วยความสงสัยแล้วนี่พวกเจ้ามีอะไรกัน ถึงได้มาหาข้า ในฐานะที่เป็นศิษย์แกนของกอหมอกเร้นลับชายหนุ่มย่อมมีสิทธิ์เกาะในผันตัวเป็นบริวารรับใช้ไม่ใช่น้อย และทั้งสองคนด้านล่างก็เป็นผู้ติดตามรับใช้มันนั่นเอง ศิษย์พี่เฉินขอรับตันเถียนของพวกเราถูกทุบทำลายแล้ว ชายวัยกลางคนผู้หนึ่งกล่าวคำออกมาด้วยใบหน้าเศร้าสลดทดท้อหากแต่ในแววตากลับเป็นไปด้วยแสงอันเย็นเยือก ส่วนด้านชายหนุ่มที่ถูกเรียกหาว่าศิษย์พี่เฉินนั้นมันคือศิษย์แกนของเกาะหมอกเร้นลับเฉินชื่อ เฉินชื่อผู้นี้นอกจากมีพลังฝีมือมิใช่ชั่วจนสามารถตัดผ่านมาถึงด่านพลังจักรพรรดิได้แล้วตัวมันยังมีงานอดิเรกที่ชมชอบกระทำอีกอย่างก็คือเสพสังวาสกับอิสตรี หากกล่าวถึงนามเฉินชื่อนี้แทบจะทุกคนบนเกาะหมอกเร้นลับต้องรู้จักมันไม่มากก็น้อย เฉินชื่อนั้นเป็นศิษย์แกนคนสำคัญของเกาะหมอกเร้นลับ ตัวมันนั้นเรียกได้ว่าเป็นตัวสำส่อนตัวหนึ่งแทบไม่อาจอยู่ได้หากปราศจากอิสตรีกล่าวกันว่ามันต้องได้ถล่มนวลนางวันละอย่างน้อยสองรอบหาไม่แล้วไม่ใช่มัน ยิ่งไปกว่านั้นหากมิใช่สตรีอันมีรูปโฉมงดงามและรูปร่างอันโดดเด่น มันก็ระแยแส เกิดอันใดขึ้น เฉินชื่อขมวดคิ้วเป็นปม ดั่งคำกล่าวที่ว่าคิดตีสุนัขต้องดูนายพอรู้ว่าผู้ติดตามรับใช้มันสองคนกลับถูกผู้อื่นทุบทำลายตันเถียนสลายพลังฝึกปรือมาใจมันก็อดไม่ได้ที่จะมีเพลิงแห่งความเดือดดาลลุกโชนขึ้นมาทันใด ศิษย์พี่เฉินท่านต้องล้างแค้นให้พวกเรานะขอรับ อีกทั้งครั้งนี้ที่พวกเราถึงคราวเคราะห์ก็ล้วนเพราะกระทำเพื่อศิษย์พี่เฉินนะขอรับ พวกเรามีเรื่องราวกับไอ้หนูนั่นเพราะคิดนำของขวัญมามอบให้ท่าน แต่มิคิดเลยว่าพลังฝีมือมันจะร้ายกาจทั้งใจอำมหิตทำลายตันเถียนของพวกเราทันทีเช่นนี้ ชายวัยกลางคนอีกคนกล่าวฟ้องร้องออกมาด้วยสีหน้าท่าทางเจ็บแค้น หืมเพื่อข้าของขวัญ คิ้วเฉินชื่ออยู่ย่นหนักข้อเร่งถามเสียงเข้มรีบว่ามาที่แท้นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ เป็นเช่นนี้ขอรับศิษย์พี่เฉินเมื่อไม่นานมานี้พวกเราสองคนได้รับมอบหมายให้ไปต้อนรับจักรพรรดิที่มาจากทวีปเมคาล่องรวมถึงศิษย์ทั้ง10คนใต้อานัต ชายวัยกลางคนสูดลมหายใจเข้าลึกๆระงับไฟแค้นที่สุมอกให้ซาลงค่อยกล่าวพอดีจักรพรรดิที่พวกเราไปรับคือจักรพรรดิโยหานอ และศิษย์ทั้ง10ที่จักรพรรดิโยหานนำพามาล้วนเป็นสตรีทั้งสิ้น ทันทีที่ชายวัยกลางคนกล่าวถึงตรงนี้ลูกตาเฉินชื่อถึงกับส่องแสงสว่างเจิดจ้าฉายแววสดใสขึ้นมาทันใดมันถูกความนี้ดึงดูดความสนใจนัก ศิษย์สตรีล้วนงั้นหรือ ลึกลงไปในแววตาของเฉินชื่อยังวับวาวด้วยความปรารถนา มีศิษย์สตรีสองนางในบรรดาสตรีทั้ง10ที่ถูกนำพามาโดยจักรพรรดิโยหานพวกนางนั้นเกรงว่าใช้คำปักสีตกนภากับจันหลบโฉมสุดายังมิเกินเลยล้วนเป็นโฉมสครานงามพิลาสล่มเมืองทั้งสิ้น ชายวัยกลางคนยังกล่าวเสริมตัวข้าใช้ชีวิตมากว่าครึ่งชีวิตทว่าเกิดมาข้ายังมิเคยพบเคยเจอสตรีนางใดที่งามเฉิดฉายไร้ที่ติเช่นนี้มาก่อนมิหนำซ้ำครั้งนี้ยังได้เห็นทีเดียวพร้อมกันถึงสองนาง ข้าเองก็เช่นกันขอรับสตรีทั้งสอง นั้นล้วนงดงามอยากจะหาหญิงใดในใต้หล้ามาทัดเทียมนักคำโฉมสครานไร้ที่ตินับว่าเป็นคำเดียวที่ใช้อธิบายพวกนางได้ ชายวัยกลางคนอีกคนยังกล่าวเสริมออกมาลูกตาของมันยังเรืองสว่างขึ้นมาไม่น้อย พวกนางงดงามถึงเพียงนั้นเลยหรือ สายตาที่เฉินชื่อใช้มองชายวัยกลางคนทั้งสองถึงกับลุกวาวขึ้นมาปานดวงดารา ยิ่งได้ฟังคำยืนยันจากชายวัยกลางคนทั้งคู่มากเท่าไรลมหายใจของมันยิ่งเร่งร้อนขึ้นมามากเท่านั้นแววตาเต็มไปด้วยเพลิงปรารถนาระอุทั่วกายยังร้อนรุ่มขึ้นมาไม่น้อยโดยเฉพาะที่เพิ่งอ่อนลงเมื่อครู่กลับเริ่มพองตัวขึ้นมาอีกครั้ง ชั่วชีวิตนี้มันสนใจเรื่องราวอยู่เพียงสองประการเท่านั้น ประการแรกคือฝึกฝนบ่มเพาะพลัง ประการที่สองคืออิสตรี สำหรับตัวสัมสอนมากราคะที่ไม่อาจหายใจได้หากไร้สตรีไว้ปลดปล่อยกำหนัดเช่นมันโฉมสครานนับเป็นบ่อเกิดแห่งความปรารถนาอันไร้สิ้นสุดของมันอย่างแท้จริง พวกเรายังจะกล้าโกหกศิษย์พี่เฉินหรือขอรับ ชายวัยกลางคนผู้หนึ่งเร่งกล่าวออกมาทันที ข้ามิคิดว่าพวกเจ้าจะกล้าโกหก แต่ที่ข้าสนใจอย่างยิ่งก็คือยามนี้พวกนางอยู่ที่ใด ในน้ำเสียงของเฉินชื่อแฝงความรีบเร่งไม่น้อย ศิษย์พี่เฉินขอรับเดิมทีพวกเราคิดนำพาพวกนางมายังส่วนตะวันออกแห่งนี้เพื่อพบท่าน แต่ผู้ใดจะไปคิดคาดว่าจะมีบุรุษคนหนึ่งปรากฏตัวออกมาระหว่างทางไม่เพียงแต่มันทำลายพลังฝึกปรือของพวกเรา มันยังกล่าวด้วยว่าเป็นแค่คางคกอย่าได้คิดกินเนื้อห่านฟ้า ชายวัยกลางคนอีกคนกล่าวเสริมออกมาด้วยความขุ่นเคือง เป็นแค่คางคกอย่าได้คิดกินเนื้อห่านฟ้า ทันใดนั้นลูกตาเฉินชื่อก็เผยความเย็นเยือกออกมาทันใด กล่าวถามเสียงต่ำมันเป็นผู้ใด ดูเหมือนว่าจะเป็นหนึ่งในศิษย์ของจักรพรรดิจากแผ่นดินใหญ่สักคนที่มาเข้าร่วมการประลองบนเกาะหมอกเร้นลับเราศิษย์พี่เฉินท่านต้องล้างแค้นให้พวกเรานะขอรับ ใช่ศิษย์พี่เฉินต้องล้างแค้นให้พวกเรา ชายวัยกลางคนทั้งคู่ผลัดกันกล่าวคำวิงวอนออกมา ตอนนี้เหล่าศิษย์เกาะในทั้งคู่ล้วนพ่นความในใจออกมาไม่หยุดพยายามบอกกล่าวโน้มน้าวเฉินชื่อทุกทางเพื่อลากอีกฝ่ายให้เข้ามาร่วมติดร่างแหความแค้นนี้ไปด้วย ถึงแม้พวกมันจะมั่นใจว่าตัวเฉินชื่อเองลองได้เห็นสตรีทั้งสองก็ต้องบังเกิดความสนใจแน่นอน อย่างไรก็ตามพวกมันไม่มั่นใจว่าเฉินชื่อจะฆ่าชายหนุ่มชุดม่วงต้วนหลิงเทียนที่ทำลายตันเถียนของพวกมันหรือไม่ ด้วยเหตุนี้พวกมันจึงพยายามเทน้ำมันราดรถกองไฟไม่หยุด พวกมันหวังเพียงเฉินชื่อจะลงมือฆ่าต้วนหลิงเทียนทันทีที่เห็น หาไม่แล้วหากสตรีทั้งสองเข้ามาวุ่นวายอาจจะเรียกหาความเมตตาจากเฉินชื่อได้ นั่นไม่ใช่สิ่งที่พวกมันอยากเห็น ในเกาะหมอกเร้นลับแห่งนี้ยังมีผู้ใดที่ลงมือทำอะไรไม่เห็นหัวข้าเฉินชื่อกระทั่งรังแกคนของข้าอีกงั้นเหรอ เฉินชื่อกล่าวเย้ยออกมาเสียงเย็นหลังจากที่รับทราบอัตลักษณ์ต้วนหลิงเทียนลี่เฟยและเคอเอ๋อแล้วร่างของมันก็อันตรธานหายไปในอากาศบางเบาต่อหน้าต่อตาชายวัยกลางคนทั้งคู่ ทั้งคู่พลันหันมามองสบตากันทันใดและต่างเห็นซึ้งถึงแววตามีสุขยินดีของอีกฝ่าย พวกมันรู้ดีแก่ใจ ว่าตอนนี้เฉินชื่อได้ออกไปไล่ล่าต้วนหลิงเทียนกับสตรีทั้งสองแน่แล้ว คราวนี้ต้วนหลิงเทียนบัดซบนั่นมันตายแน่ ส่วนอีนางแพทยาทั้งสองนั่นอีกมิกี่วันมันก็ต้องเป็นทาสบำเรอกามของศิษย์พี่เฉินชื่อ555ชายวัยกลางคนผู้หนึ่งระเบิดเสียงหัวเราะออกมา ยังหัวเราะร่าด้วยความผาสุก โชคร้ายที่พลังฝึกปรือพวกเราถูกทำลายหาไม่แล้วข้าคงติดตามไปเพื่อชมดูฉากที่ศิษย์พี่เฉินสังหารตัวบัดซบต้วนหลิงเทียนนั่นทั้งย่ำยีอีนางแพทยาทั้งสองนั่นกับตา ชายวัยกลางคนอีกคนกล่าวออกด้วยแววตาดุร้าย เฉินชื่อนั้นหลังจากออกจากส่วนตะวันออกก็มุ่งหน้าไปยังส่วนใต้ของเกาะทันทีมันไปเยือนคฤหาสน์ที่จักรพรรดิโยหานพักอยู่ เรื่องที่มันคิดกระทำนั้นเกรงว่าคงมีแต่มันเท่านั้นที่รับทราบดี ในขณะเดียวกัน บริเวณริมป่าตามแนวชายฝั่งทางตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะหมอกเร้นลับปรากฏบ้านไม้หลังหนึ่งถูกสร้างขึ้นมาอย่างเรียบง่าย ความเร็วในการสร้างบ้านไม้หลังนี้นับว่ารวดเร็วฉับไวนักหลังจากที่เริ่มลงมือไปได้ไม่นานมันก็เสร็จสมบูรณ์ ผู้สร้างก็เป็นผู้ที่เพิ่งออกจากเมืองหมอกซ่อนเร้นมาไม่นานอย่างต้วนหลิงเทียนกับคู่มั่นทั้งสองลี่เฟยและเคอเอ๋อ ตอนนี้ที่ขาดก็เหลือแค่เตียงเท่านั้นสินะ ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกมาพร้อมตาลุกวาวขณะมองไปยังลี่เฟยและเคอเอ๋อ ทั้งคู่พอได้ฟังหน้าก็ขึ้นสีแดงเรื่อยอย่างไม่อาจห้ามทันทีไม่คิดอยู่ฟังความอะไรหลังจากนั้นเร่งออกจากบ้านไม้ที่เพิ่งสร้างเสร็จไปทันใด แน่นอนว่าพวกนางไม่ได้จากไปไหนไกลแค่ไปหาไม้มาทำเตียงที่ว่า เพียงไม่นานสิ่งที่ต้องการก็เสร็จสมบูรณ์ทั้งคู่ก็ถูกต้วนหลิงเทียนรวบตัวจับเข้าบ้านพาเข้าไปทดสอบคุณภาพของเตียงหลังใหม่ทันที หลังจากที่ประตูบ้านปิดลงสนิทแล้วภายในบ้านก็มีเสียงเอียดอาดดังขึ้นอย่างแรงหากผู้คนผ่านมาได้ยินคงคิดว่ามีผู้คนกำลังใคร่คิดพังเตียงอยู่แน่แท้ อีกทั้งเสียงเอียดอาดดังกล่าวยังดังขึ้นไม่หยุดตั้งแต่กลางวันยันพลบค่ำอันที่จริงแล้วจวบจนเที่ยงคืนเสียงก็ไม่คล้ายจะผ่อนลงแม้แต่น้อย สถานการณ์ดูเดือดและเสียงปริศนาจากภายในบ้านไม้ค่อยมาหยุดลงเอาเช้าตรู่ของอีกวันเท่านั้น ภายในบ้านไม้บนเตียงหลังใหญ่ต้วนหลิงเทียนที่นอนกอดสตรีทั้งสองไว้ในอ้อมแขนก็ได้ผล็อยหลับไป หลังจากสับประยุทธ์ศึกรักกับสองสาวอย่างดุเดือดก็ไม่ใช่เขาเพียงคนเดียวเท่านั้นที่อ่อนล้าสตรีทั้งสองยังเพลียจนหลับสนิทไปเช่นกัน สุดท้ายทั้งสามถึงกับหลับข้ามวันจวบจนเมื่อเช้าตรู่ของวันที่สามหลังจากมาถึงป่าแห่งนี้ต้วนหลิงเทียนกับทั้งคู่จึงค่อยตื่นขึ้น เมื่อตื่นขึ้นมายามเช้าพร้อมด้วยดรุณีในอ้อมอกทั้งสองที่เผยสีหน้าออดอ้อนทั่วร่างต้วนหลิงเทียนก็คล้ายมีเพลิงร้อนลุกโหมคนแปรเปลี่ยนเป็นหมาป่าอาหัตนการลงมืออย่างบ้าคลั่งขย่ำทั้งสองสาวอย่างบ้าคลั่งอีกครั้งตลอดเช้าเรียกว่าความโหยหาและปรารถนาที่ห่างหายไปนานปีได้ถูกระบายออกมาจนหมดสิ้น แน่นอนว่าปรารถนาที่โหยหามานานปีย่อมมิได้หมดสิ้นหรือลดลงได้โดยง่ายในเวลาไม่กี่วัน ทว่าสุดท้ายต้วนหลิงเทียนก็จำต้องหยุดพักลงเมื่อถูกสตรีทั้งสองนางกล่าววิงวอนร้องขาด้วยสองตาเชื่องเชื่องไร้กาจสามารถถึงเพียงนี้พวกนางรับมิไหวแล้วบุรุษของพวกนางมาดั่งพายุบุแคมกระหน่ำโถมมาดั่งห้วงมหันรนบคุ้มคลั่งคลื่นลูกแล้วลูกเล่าศาสตร์กระทบฝั่งซ่านกระเซ็นคล้ายไร้วันจบสิ้น ยังเหลืออีก2 เดือนก่อนที่การประลองบนเกาะหมอกเร้นลับจะเริ่มต้นขึ้น ตอนนี้พวกเจ้าทั้งคู่ซ่อนตัวอยู่กับข้าที่นี่เถอะอย่าเพิ่งกลับไปหาจักรพรรดิโยหานจะดีกว่าต้วนหลิงเทียนกล่าวกำชับสตรีทั้งสอง ตอนนี้เขาคือเจออกจากบ้านไม้หลังนี้ไปทำธุระ อย่างไรก็ตามไม่นานเขาก็พบว่าวาจาของเขานั้นไร้จำเป็นถึงเพียงใด เพราะไม่ทันที่เขาจะกล่าวจบสตรีทั้งสองก็หลับไปคล้ายสลบสลายเห็นชัดว่าพวกนางอ่อนเพลียไม่น้อยถึงขั้นหลับลึกลงไปอีกครั้งในเวลาอันสั้น นี่ต้องเรียกว่าวัวยังไม่เหนื่อยล้าหากแต่ไม่เหลือทุ่งนาให้ไถสืบไป หลังจากที่ออกจากบ้านไม้แล้วต้วนหลิงเทียนก็มุ่งหน้าไปยังเมืองหมอกซ่อนเร้นทันที ไม่นานต้วนหลิงเทียนก็ได้กลับมาเยือนเมืองหมอกซ่อนเร้นอีกครั้งหลังจากผ่านไปไม่กี่วันและหลังจากที่เร่งตระเวนหาซื้อวัตถุดิบกับสิ่งของที่ต้องการแล้วเขาก็ออกจากเมืองหมอกซ่อนเร้นไปทันที ตั้งแต่วินาทีแรกที่เขาเข้ามาในตัวเมืองจวบจนเคลื่อนร่างออกจากเมืองไปมันใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วยามเท่านั้น หากแต่เป็นครึ่งชั่วยามที่เก็บเกี่ยวมาไม่น้อย เกาะหมอกเร้นลับนี่นับว่าเป็นเกาะสมบัติโดยแท้สมบัติที่หาได้ยากเย็นในทวีปเมคาล่องกลับมีวางขายในราคาย่อมเยาซะอย่างนั้น ระหว่างทางกลับต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะรำพันออกมา แน่นอนว่าเรื่องที่ทรัพยากรบนเกาะหมอกเร้นลับอุดมสมบูรณ์เขาก็ไม่แปลกใจอะไร เพราะเขารู้ดีสถานที่มีสายแร่หินต้นกำเนิดระดับสุดยอดรวมถึงชีพจรวิญญาณมากมายขนาดนี้มันส่งผลต่อสภาพแวดล้อมอย่างไร เรียกว่าสภาพแวดล้อมของเกาะหมอกเร้นลับไม่เพียงเหมาะแก่การบ่มเพาะเหนือกว่าทวีปเมคาล่องสิ่งของตามธรรมชาติอย่างอื่นยังพร้อมพรั่งบริบูรณ์ด้วยเช่นกัน จุดที่ชีพจรวิญญาณหนาแน่นมากที่สุดและมีสายแร่มากที่สุดสมควรเป็นส่วนตะวันออกของเกาะนั่นสินะ ต้วนหลิงเทียนเหม่อมองไปยังทิศตะวันออกเรื่องนี้เขาย่อมมองออกได้ไม่ยาก หลังจากนั้นไม่นานต้วนหลิงเทียนก็กลับมาถึงบ้านไม้หลังน้อยในชายป่าริมหาดบริเวณนี้มันไร้สำคัญและไม่ใช่ทางผ่านของสถานที่น่าดูอะไรจึงไม่มีผู้ใดคิดแวะเวียนเฉียดมา หลังจากที่กลับมาถึงบ้านไม้ต้วนหลิงเทียนก็เห็นว่าดารุณีงามหมดจดทั้งสองยังคงหลับไหลอยู่อย่างสงบเขาก็ไม่คิดรบกวนพวกนางแต่อย่างใด เอาล่ะข้าหลอมโอสถราชันลี้ลับก่อนดีกว่า ใจต้วนหลิงเทียนปรากฏความคิดหนึ่งส่องสว่างขึ้นมา โอสถราชันลี้ลับนั้นเป็นโอสถที่สกัดมาจากผลว่านเหนียนจูสามารถทำให้ผู้ฝึกยุทธด่านพลังราชันเพิ่มพูนระดับพลังฝึกปรือได้อย่างรวดเร็ว ผลว่านเหนียนจูนี้ต้วนหลิงเทียนได้มานานมากแล้ว ยังได้มาก่อนที่เขาจะบุกไปป่าศิลาเลือนลับเพื่อช่วยเหลือเฟิ่งเทียนหวู่กระทั่งสูญเสียความทรงจำไปด้วยซ้ำเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนักก่อนที่เขาจะทันได้รวบรวมสมุนไพรที่จำเป็นกับผลไม้วิญญาณอีกบางส่วนเพื่อหลอมปรุงโอสถราชันลี้ลับเขาก็ประสบเพศภัยถึงขั้นสิ้นสูญความทรงจำไปกว่าจะฟื้นฟูได้ก็เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา และตอนนี้เมื่อความทรงจำวนกลับมาแล้วต้วนหลิงเทียนจึงเริ่มหยิบเตาหลอมออกมาหลอมโอสถราชันลี้ลับทันที ข้าต้องการโอสถราชันลี้ลับแค่เม็ดเดียวก็สามารถทะลวงผ่านไปยังด่านพลังจักรพรรดิได้ ส่วนที่เหลือก็น่าจะมากพอให้เคอเอ๋อกับลี่เฟยทะลวงไปถึงด่านพลังจักรพรรดิเช่นกัน ใจต้วนหลิงเทียนคึกคักไม่น้อยขณะหลอมปรุงโอสถราชันลี้ลับนอกจากนี้เขายังรับทราบสรรพคุณของมันดี เขามีผลว่านเหนียนจูในมือแค่ผลเดียวนั่นหมายความว่าเขาหลอมปรุงโอสถราชันลี้ลับได้หนึ่งเตาเท่านั้น แต่ถึงแม้ว่าจะหลอมได้หนึ่งเตาหากแต่ด้วยอัตราการหลอมยาสำเร็จสูงถึง10ส่วนเต็มต้วนหลิงเทียนย่อมสามารถหลอมโอสถราชันลี้ลับได้ถึง10เม็ด ตุบ หลังจากที่ลงมือวุ่นวายไปพักหนึ่งต้วนหลิงเทียนก็วางมือลงบนเตาครู่ต่อมาเตาหลอมโอสถก็สั่นไหวอย่างแรงส่งเสียงดังออกมาเบาๆกึ่งกึ่งกึ่ง ทันใดนั้นโอสถทั้งสิ้น10เม็ดก็พุ่งออกมาจากช่องส่งยาต้วนหลิงเทียนก็พลิกฝ่ามือคว้าทั้งหมดเอาไว้ได้อย่างง่ายดายเป็นโอสถราชันลี้ลับ หลังจากที่หลอมโอสถราชันลี้ลับจนเสร็จสิ้นแล้วต้วนหลิงเทียนก็ตระหนักได้ว่าคู่มั่นทั้งสองของเขายังคงหลับไหลอยู่เขาจึงไม่คิดรบกวนพวกนางแต่อย่างไรกลืนโอสถราชันลี้ลับในมือไป1เม็ดทันทีและเตรียมตัวบ่มเพาะพลัง ขณะเดียวกันเขาก็บรรจุโอสถราชันลี้ลับที่เหลือทั้ง9เม็ดใส่ขวดวางเอาไว้โดยมีหยกบันทึกเสียงตั้งไว้เคียงข้างในนั้นบันทึกข้อความที่เขาเตรียมไว้ให้สตรีทั้งสอง ครู่ต่อมาเขาก็เริ่มบ่มเพาะพลังทันที9มังกรจากพระสิคำสังครามเคล็ดที่9มังกรเทพยดา ด้วยความช่วยเหลือจากโอสถราชันลี้ลับทำให้ต้วนหลิงเทียนสัมผัสได้กระจ่างชัดว่าประสิทธิผลของโอสถสู่นิพพานที่อยู่ในส่วนลึกของตันเถียนเขาได้ถูกกระตุ้นให้ทำงานอีกครั้งพวกมันหลั่งไหลออกมาผสานควบรวมไปกับพลังงานต้นกำเนิด เพิ่มพูนพลังบ่มเพาะของเขาด้วยอัตราเร็วสูงล้ำ ตอนนี้เขาเองก็บรรลุด่านพลังราชันขั้นที่ 9 แล้ว และเหตุผลที่ด่านพลังของเขาก้าวหน้าว่องไวนั้นนอกเหนือจากกำเนิดใหม่จากจุดดับของตันเถียนเขาแล้วแน่นอนว่ายังมีประสิทธิผลอันน่าเกรงขามของโอสถสู่นิพพานอีกด้วย ตอนนี้ด้วยด่านพลังของเขาถูกยกระดับขึ้นมาถึงขนาดนี้พลังของโอสถสู่นิพพานที่หลงเหลือในร่างของเขาก็แทบไม่มีอีกต่อไป หลังจากที่ข้าทะลวงผ่านไปยังด่านพลังจักรพรรดิแล้วเกรงว่าพลังของโอสถนิพพานที่ยังเหลืออยู่คงหมดพอดี เรื่องนี้ต้วนหลิงเทียนเองก็เตรียมใจรับเอาไว้แล้ว แล้วต้วนหลิงเทียนก็บ่มเพาะพลังจนลืมเลือนเวลาไปอย่างสิ้นเชิง ไม่ทราบเวลามันผันผ่านไปนานเท่าไรหากแต่ตอนนี้ทั่วร่างต้วนหลิงเทียนปรากฏเสียงลมแผ่วเบาพัดกวาดออกมาสองตาลืมตื่นขึ้นดวงตายังเปล่งประกายปานดวงดาวบนฟ้าในยามค่ำคืน หากมีคนอื่นอยู่ที่นี่และคุ้นเคยกับต้วนหลิงเทียนดีคงรับทราบได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่ผิดแผกไปของต้วนหลิงเทียน กล่าวให้ชัดคือความรู้สึกที่แผ่ออกมาจากร่างมันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง กล่าวให้ชัด ความรู้สึกที่แผ่ออกมาตอนนี้มันกลับกลายเป็นลึกล้ำน่าเกรงขาม ด่านพลังจักรพรรดิ ในที่สุดข้าก็ทะลวงมาถึงด่านพลังจักรพรรดิได้แล้ว เสียงแผ่วเบากล่าวพึมพำออกมาไม่นานต้วนหลิงเทียนก็กลับมารู้สึกตัวใบหน้าของเขาเผยยิ้มเปี่ยมสุขนัก ด่านพลังจักรพรรดิ เรียกว่าตอนนี้ต้วนหลิงเทียนได้เข้าสู่โลกของจักรพรรดิอย่างเป็นทางการไม่ใช่ราชันยุทธที่มีพลังฝีมือเทียบเท่าจักรพรรดิอีกต่อไป เมื่อสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งของพลังงานต้นกำเนิดที่เพิ่งบังเกิดความเปลี่ยนแปลงในเชิงคุณภาพครั้งใหญ่ร่างกายและจิตใจต้วนหลิงเทียนก็เผยความยินดีคึกคักอักโขออกมาเนิ่นนานกว่าจะสงบสติอารมณ์ลงได้ สองเคอต่อมาต้วนหลิงเทียนถึงสงบลง เมื่อเขาคืนสติโดยสมบูรณ์เขาก็หันไปมองทางคู่มั่นทั้งสองทันทีและพบว่าตอนนี้ไม่ว่าจะลี่เฟยหรือเคอเอ๋อก็ตื่นกันหมดแล้วพวกนางนั่งอยู่บนเตียงจมจ่อมในภวังค์บ่มเพาะ ตอนนี้เองต้วนหลิงเทียนก็พบว่าโอสถราชันลี้ลับที่เขาทิ้งไว้ให้ทั้งคู่9เม็ดนั้นหลงเหลือเพียงแค่7เม็ดเท่านั้นในขวด พวกนางได้ฟังข้อความที่ข้าทิ้งไว้ในหยกบันทึกเสียงแล้วสินะ ต้วนหลิงเทียนลอบกล่าว เพราะหลังจากกินโอสถราชันลีฟและเตรียมบ่มเพาะพลังเขาก็ได้บันทึกเสียงบอกกล่าวทั้งคู่เอาไว้แล้วว่าเมื่อตื่นขึ้นให้ใช้โอสถราชันลี้ลับในขวดบ่มเพาะพลัง ตอนนี้ข้าบรรลุด่านพลังจักรพรรดิแล้วข้าก็สามารถจุดเปลวเพลิงระดับราชวงศ์นั่นหมายความว่าข้าสามารถหลอมสร้างธนูระดับราชวงศ์และเริ่มฝึกวรยุทธ์เซียนมหาเกาทันดาวตกได้ เมื่อคิดถึงจุดนี้อารมณ์ที่สงบลงก่อนหน้าของต้วนหลิงเทียนก็พุ่งพล่านขึ้นมาอีกครั้ง